อืมกล้ามขึ้นเลยนะครับอืม สาวๆที่นี่ต้องบึกบึนใช่ไหมคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง Design Family นะคะ วันนี้มากับน้องกัฟฟี่นะ วันนี้คุณแม่มาเดินดูต้นไม้เรากลับมาบ้านที่ชลบุรีนะคะ แล้วก็มาเดินดูต้นไม้ ที่ถนน ที่บางแสนนะคะ ถนนที่จะขึ้นไปเส้นถนนข้าวหลามนะ แต่อยู่ก่อนจะขึ้นข้าวหลามนะคะ ก็จะมีร้านขายต้นไม้เนี่ยหลายร้านเลย และตรงนี้นะคะก็จะมีร้านกาแฟ ซึ่งเป็นร้านที่เขาว่ากาแฟก็อร่อย แล้วก็มีของดีๆด้วยนั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์จากหวายค่ะ ร้านนี้ก็เลยชื่อร้านหวาย นี่ graden cafe and อะไรเนี่ย Hand Craft เป็นงานฝีมือนั่นเองนะคะ งานฝีมือ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวก่อน Subscribe ยังคะ ถ้ายัง Subscribe ให้หน่อยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ ถ้ากดเรียบร้อย เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่ งานหวายทำมือนะคะ มีหลายอย่าง อืม โคมไฟนะ เป็นหวายก็สวยนะ
อย่างนี้ก็มี
อ่า เฮ้ย มันไม่ใช่ที่ใส่หัวลูก
อันนี้อะไรเหรอที่หลักของที่วัดแก้ว
อืม ที่วางแก้ว นี่ไงมีหมวก มีหมวกเราด้วยเนี่ย เนี่ย มีหมวกน่ารักน่ารักด้วยนะ นี
เอ้ยอัน่นี้เหมือนที่ใส่มะพร้าวเลย
มีหมวก มีกระเป๋าด้วย หมวกก็น่ารักนะเนี่ย มีหมวก มีกระเป๋าอะไรลูก
หนูเคยเห็นเขาใส่มะพร้าวในนี้นะ
อ๋อ เนี่ย ใช่ เอาไว้ใส่ได้หลายอย่าง ใส่ผลไม้ ใส่ไข่ได้หมดลูก
ด้านในมีคาเฟ่นะคะครัวซองอร่อย
อ่า เดี๋ยวเหรอ จริงเหรอ
ของโปรดเลยครัวซอง
ครัวซองของโปรดเลย นี่เดี๋ยวนี้ก็จะฮิตเป็นแบบชั้นวางต้นไม้อย่างนี้นะ ขาไขว้ อันเล็กแปดสิบห้า
เก้าอี้ตัวนี้ก็ทำมาจากหวายใช่ไหม
ใช่ เนี่ยค่ะ คือส่วนมากก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพวกไม้พวกหวายอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะนิยมแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะดูเป็นธรรมชาติ ด้านหน้าของร้านหวายนะคะ จะเป็นที่ขายหวายต่างๆ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะมีคาเฟ่สีขาวๆน่ารักมาก ไปดูคาเฟ่กันค่ะ นี่ ธรรมชาติมากเลย เนอะ นี่เป็นเป็นซุ้มเป็นซุ้มที่เขาเพาะต้นมงต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีละอองน้ำเย็นชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะ นี่ขนาดตอนกลางวันนะ ประมาณบ่ายโมงแดดเปรี้ยงๆ แต่ว่าคือต้องบอกว่าสดชื่นค่ะ เย็นสบาย ชอบไหมพี่กาแฟ
ชอบค่ะ
<laughs> นี่ที่นี่ครัวซองเยอะมากเลยค่ะ มีหลายหลายแบบหลายหน้าหลายรส นี่มีแบบ original นะ อันนี้อัลมอนด์ มากันลอง นี่กาแฟที่นี่กาแฟจะหลายสายพันธุ์มากนะคะ เขาก็จะทำเป็นกาแฟสกัดเย็นใส่ขวดไว้ด้วยนะคะสำหรับพร้อมทาน นี่ช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่
แดงเข้มคล้ายๆมะเขือเทศใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นมิวมิวลิสค่ะ
เออ
ตัวนี้แต่ว่าตัว coffee ไม่ใช่ ตัวนี้จะเป็นมิวลิสค่ะ จะออกโทนมะเขือเทศเลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ มันจะชื่ออะไรอ่ะเนี่ย
มิวลิสค่ะ เป็นเอธิโอเปียเอธิโอเปียกูจิมิวลิสค่ะ
Rich อืมอืม แล้วแล้วมีตัวไหนที่แนะนำอีกไหมคะ
มีตัวไหนที่นะอ่าถ้าเป็นอ่าตัวนี้ค่ะอนาโซล่าค่ะอนาโซล่าเขาจะโทนสตรอเบอรี่ชัดมากเลย
อ๋อเหรอ เออเอาเป็นแนวแนวกลิ่นสตรอเบอรี่ดีกว่า อันนี้มันจะมีเป็นกาแฟให้เลือกหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นเอธิโอเปีย
อันนี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อานาโซล่าน้องบอกจะออกกลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีกลิ่นมะเขือเทศกลิ่นอะไรด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น special coffee งั้นเอาอันนี้เย็น มาแล้วค่ะครัวซองที่เราสั่งน่ากินมากเลยครัวซองแอลมอนด์อืม
กินแล้ว
นี่น้ำผึ้งมะนาวพี่กาแฟ แล้วมีกาแฟ coffee special ของคุณแม่ด้วยเอธิโอเปียสตรอเบอรี่ นี่แล้วก็มีเอสเปรสโซ่เย็นของคุณปานะคะ ลุยกันเลย อืม หมดแก้ว อิ่มอร่อยมากเลยค่ะ กาแฟหลายสายพันธุ์มาก ต้องเลือกเอาเองนะคะ ว่าชอบแบบไหน ชอบขม ชอบเข้ม ชอบอะไรก็คือสามารถเลือกได้ แต่ร้านนี้จะไม่หวานนะคะ ไม่หวานมาก ถ้าเกิดแบบว่าใครแบบชอบหวานมันนี่ต้องคือต้องบอกเขาหน่อยนะ เพราะกาแฟเขาจะเน้นความเป็นกาแฟจะเข้มข้นอร่อยเลยทีเดียว แต่ที่สำคัญครัวซองอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยกินกาแฟนะไม่ค่อยชอบกินขนมหวานนะ วันนี้กินครัวซองยังมีความรู้สึกว่าติดใจแล้วก็ชอบมาก
ก็ติดใจเพราะร้านนั้นอร่อยอ่ะ
อร่อย กาแฟยังบอกเลยวันนี้ครัวซองอร่อยมากค่ะ แล้วก็ยังบอกเลยเจ้าของร้านทุกคนน่ารักมากเลย คือแบบต้อนรับดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี ถือว่าวันนี้ประทับใจมาก เราชอบมาก มีโอกาสเราจะมาอีกนะคะ
เอ๊ะเสร็จแล้ว
ใครมาบางแสนนะคะ ก็คือสามารถมาได้ มันอยู่โซนบริเวณที่เขาขายต้นไม้นะคะ ก่อนทางที่จะขึ้นไปถนนข้าวหลามนะ ก็สามารถแวะได้ค่ะ สังเกตง่ายๆ ข้างหน้าร้านเขาจะขายหวายค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหวายทั้งหมด เขาเลยชื่อร้านหวายนั่นเอง ส่วนข้างในก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆ สีขาวน่ารักน่ารักนะคะ ตกแต่งด้วยหวายต่างๆนะคะ สวย น่ารักมาก
ในร้านเขาเป็นเก้าอี้หวาย
แนะนำแนะนำ
ในร้านเขามีเก้าอี้หวาย มีโต๊ะเป็นหวาย
อืม อืม กาแฟชอบมาก โอเค ขอฝากร้านนี้ไว้อีกหนึ่งร้านนะคะ ใครมาบางแสนไม่มาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าถือว่าเป็นร้านที่แบบทุกคนโอเคมาก อร่อยมาก วันนี้เราขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้ต่อ พอดีเราจะซื้อต้นไม้ไปแต่งบ้านกันค่ะ แล้วก็ได้มาเจอร้านสวยๆเด็ดๆ ถือว่าแหมเป็นโอกาสดีจริงๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Design Family ของเราด้วยนะคะ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบของพวกเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วก็มีคลิปดีๆของคุณพ่อที่จะทำอะไรต่างๆ นานา ดี ไอ วาย นะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะ ยังไงถ้าใครเป็นแฟนคลับตัวยงของเราก็เม้นเข้ามาบอกเราหน่อยนะคะ ว่าชอบอะไรยังไงและอยากให้เราไปที่ไหนนะคะ เราก็จะลองไปตามที่หลายๆคนแนะนำมานะคะ วันนี้เราไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด
เอ้ย
subscribe และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะคะ
<laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ